นะคือหมายถึงว่าของในบ้านเนี่ยคือเราทำกินเราไม่ได้ไอ้นั่นเลยนะ
อ่า อ่า อ่า
ไม่ได้ซื้อเลยนะเราทำกินคือเพื่อเหนียวหนีผงชูรส
อืม อ่า
เอ่อพวกฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอ่าใช่ใช่เพราะเราห่วงไตเพราะหมอขู่ไว้ว่า
อ่าเพราะเราเพราะเราห่วงไตเรา อืมอืม
ถ้าไม่ดูแลเจ็ดสิบปี
ไอ้อย่าเพิ่งอัดไอ้เขาเขาพูด
อ่ะ
เขากำลังซ้อมอยู่
เจ็ดสิบปีอ่ะเจ็ดสิบปีหมอบอกว่าล้างไตแน่นอนเราก็เกิดความวิตก
เออ
อืม
ใช่ไหมโอ้โหถ้าล้างไตมันเป็นเรื่องใหญ่นะ
ไม่
เออ
เรื่องไตนะล้างไต
ล้างไปล้างมามันก็ตายเลยอ่ะเออมันละ
อ่าล้างไตเอายอมตายดีกว่าใช่ไหมล้างไตอ่ะ
เออใช่ถูกเป็นอย่างนั้น ถูก
เออก็หลังจากนั้นมาก็เกิดความเครียดก็ทำอาหารกินเองคือ
อืม
ไข่ขาวโปรตีนจากไข่ขาวผัก
อ่า
อืม
ที่มีใบเขียวส่วนมากจะไม่กินผลไม้ที่มีสีก็จะไม่กิน อ่ากินก็คือไอ้ผักกาดขาวกับกะหล่ำปีเท่านั้นอ่ะผักน่ะ
อืมเพื่อดูแลไต
เราก็จะต้องดูเพื่อดูแลไตของเราให้มันดีขึ้นเพราะว่าการที่เรากินพวกอาหารฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเข้าไปปุ๊บทำให้ไตอ่ะทำงานหนักเราก็จะหนีพวกนี้
อ่า อ่า
เอ่อพวกสีม่วงสีเหลืองสีอะไรเนี่ย
อืม
กินได้แต่กินประมาณชิ้นสองชิ้น
สวัสดีครับ
พอหลังจากนั้นมาปุ๊บพอเรากินอาหารแบบนี้มันไม่อร่อยนะมันไม่อร่อยทำให้เราเกิดความเครียด
อืม
เออเกิดความเครียดพอดีมาเจอเนี่ยที่คุณสิอันนี้มาให้เนี่ยที่มาแปะให้
อ๋อ
พอหลังจากนั้นมาก็
เอ็กเอ่อ เอ็กสามเก้าเนี่ยนะคะ
อ่าใช่ เอ็กซ์ สามสิบเก้าแหละพอพอเจอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็โฟกัสที่ว่าเราเป็นออฟฟิศซินโดรมคือแขนเนี่ยยกไปขึ้นคอหันไม่ได้ใครไม่เป็นไม่รู้หรอกมันทรมานนะยกก็ไม่ได้เกาอะไรถูตัวก็ไม่ได้
อืม
เออพอหลังจากที่คุณสิแปะให้แค่ครั้งเดียวนะ วันเดียวแขนยกขึ้นคอหันได้
อืม
เราก็มาว่าเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ไม่แล้วเป็นออฟฟิศซินโดรมนี่นานเท่าไหร่คะ
นานหลายเดือน
อ๋อ
หลายเดือน มันน่ามันน่าอาจ
แปะแค่แผ่นเดียวเลยนะคะ
ใช่ มันน่าอาจจะว่าเพราะหนึ่งตอนนั้นช่วงเป็นครูอ่ะยังไม่ปลดเกษียณเราสะพายกระเป๋าหนักมันงานเยอะเอกสารเยอะ
อ๋อ อ่าฮะอ่าอ่าอ่า
พอสะพายปุ๊บเนี่ยทำให้มัน
อ่า
เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอ่ะนะ
อ่า
เออพอปลดเกษียณมามันก็เป็นแต่มันยิ่งเป็นมากขึ้นพอเป็นมากขึ้นเราก็ไปรักษาแผนไทยคือไปตามอนามัยไปตามอนามัยแล้วเสร็จแล้วเขาก็นวดแบบแผนไทยครั้งละสองร้อยห้าสิบบาท เราก็ไม่ซีเรียสอยากกี่ครั้งก็แล้วแต่เพราะเราเบิกได้เราไปเสร็จไปเบิกได้เราก็รักษาดูแลแต่มันไม่ดีขึ้นพอไม่ดีขึ้นเราก็มาหันศาสตร์ชาวบ้านแผนชาวบ้านเราก็มาเที่ยวว่าเออหมอที่ไหนนวดดีใช่ไหมก็ไปหาโอ้หลายที่มากก็ไม่ดีขึ้นอยู่มาวันหนึ่งคุณสิเราเอานี่มาแปะให้ แค่วันเดียวจริงๆแขนยกขึ้นคอหันได้เราก็ต้องมามองเฮ้ยมันคืออะไร แล้วเข้าไปดูใน Google เพราะเราไม่รู้อะไรอ่ะว่ามันเกิดนวัตกรรมนี้เกิดขึ้นมาใช่ไหมเออเข้าไปดูใน Google ปรากฏว่า มันเป็นเครื่องมือแพทย์มันเป็นอ่าอะไรอะไรนะมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นการการฝังเข็มโดยการใช้แสงเอ่อเอ่อ
เออ
phototherapy แล้วก็ดูดูดูเออมันเป็นวิทยาศาสตร์อ่าคำว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยหนึ่งมันต้องสามารถพิสูจน์ได้
ใช่
ฉะนั้นเราก็เลยเอาตัวเราพิสูจน์ พอพิสูจน์พอหลังจากนั้นมาแปะไปแปะมาก็เลยไปหาหมอ อ่าไปหาหมอปรากฏว่า ค่าไตมันขึ้น เออมันขึ้น
จากจากข้ามตอนไปหาหมอนี่ใช้เวลาติดอยู่นานเท่าไหร่
ติดอยู่ประมาณ อืม ที่หมอนัดประมาณห้าเดือน เพราะว่าหมอเนี่ยพอเรามีปัญหาเรื่องไขมันเรื่องไตเนี่ย เขาก็จะ นัดเรานะคะนัดเราห้าเดือนห้าเดือนเราถึงไปหาครั้งหนึ่ง
อือฮึ
อ่า อ่าพอพอไปหา พอไปหาเสร็จแล้วปุ๊บก็ปรากฏว่าค่าไตขึ้น
อืม
พอขึ้นเราก็ดีใจแล้วว่าเฮ้ยมันคืออะไร ทั้งทั้งที่ว่าพอเราตื่นเต้นกับ เอ็กซ์ สามสิบเก้า เนี่ยคือบ้านช่องไม่อยู่แล้ว เราก็จะไปกับคุณสิเนี่ย คือหนึ่งเราไปกินอาหาร มืดตรงไหนเรากินตรงนั้น ถึงเวลาตรงไหนเราก็กินตรงนั้น แต่ถามว่ากินแล้วกังวลไหมกังวลนะ เพราะว่าแม่ค้าใส่ชูรส
อืม
เค็ม
อืม
ใช่ไหมแล้วก็เราไม่สามารถที่จะเลือกได้เลย
control ไม่ได้เลย
อ่า control ไม่ได้เลย เราก็กิน แต่ถามว่าใจเนี่ยกังวลไหมกังวลนะโหค่าไตต้องขึ้นแน่ๆ
อืม
พอหลังจากนั้นพอหมอนัดพอหมอนัดเสร็จแล้วก็ไปตรวจเมื่อโรงพยาบาลบ้านแพ้วเมื่อวันที่แปดรู้สึกแปดพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่าค่าไตขึ้น จากสี่สี่เอ่อสี่สิบเก้าจุดสี่ห้าขึ้นเป็นหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า
โอ
อ๋
้
ขึ้นเยอะมาก
อ
ขึ้นเยอะมากก็ทำให้เราดีใจ
นี่นี่นี่คือเหตุผลที่พี่แอนคุณแอนเอ่อหน้าตาเปลี่ยนเร็วเพราะว่าบทสรุปของเราเราจะ
ใช่
แก่หรือไม่แก่อยู่ที่ไตนะ
อ่าใช่ใช่
นะเพราะว่าไตเขาเป็นตัวที่ทำหลายอย่างมากเออ
มันกรองสิ่งสกปรกเออใช่มันเป็นตัวกรองค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่แอดเขาหน้าเปลี่ยนเร็วมากเพราะว่าค่าไตเขาสูงขึ้น
ค่ะ อ่า อ่าค่าไตสูงขึ้น
อ๋อ ตอนนั้นค่าไตต่ำ เกือบต้องล้างไตอะเนาะ
อ่าใช่หมออยู่ระยะสาม
อืม อ๋อ
ไตอยู่ระยะสาม
ถ้าไปสี่ต้องล้างแล้วอ่ะ
อ๋อ
อ่าค่ะก็เลยกลัวกลัวแล้วมันเครียดมากเพราะเราเห็นการการฟอกไตแล้วตอนช่วยชีพเป็นไตอะนะเหนื่อยนะทำอะไรก็จะเหนื่อย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะทำอะไรก็จะเหนื่อย
อา
นะคะ
อะฮะ เออพี่
อ่า
แปะตรงคอนั่นคือตัวไหนคะพี่?
อ่าอันนี้เหรอคะอันนี้คือที่เราแปะตรงคอคือเอ่อจากที่เราใช้แล้วเราเอามา
ค่ะ
reuse ใหม่แทนที่เราจะทิ้ง
อืม
ใช่ไหมคะก็เอามา reuse คือแปะแล้วแต่ที่เราอยากจะแปะนะคะ
อืม
ให้คนเห็นเราด้วย
อ่าให้คนเห็นเป็นสร้างการสร้างเอ๊ะว่าเอ๊ะเขาแปะอะไรนะ
อืม
เออเขา
อะไรแบบ
อ๋อ
ทำอะไร
เนี้ยเขาจะถามพอถามก็เราก็จะเปิดตลาดได้อีก
ค่ะ อ๋อแต่แผ่นใหม่ที่ต้องแปะที่ก้านคอแผ่นใหม่ตลอด
อ่า แปะที่ก้านคอ อ่าที่จุด
ทุก
ทุกวัน
ซี เจ็ดตลอด
วัน
เอ็กซ์สามสิบเก้าทุกวันนะคะ
ค่ะอ่าใช่เอ็กซ์สามเก้าแปะตลอดค่ะ
อ๋อ วันละ สิบสอง
อ่า
ชั่วโมง ทานน้ำเยอะๆค่ะ
ค่ะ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 ดื่มน้ำเยอะๆตอนนี้มัน firm ทุกอย่างแม้กระทั่งไขมันเอยนะคะไตรกลีเซอไรด์ดีขึ้นนะคะเอ่อไขมันก็ดีขึ้นหมอไม่ต้องให้ทานยาแล้ว
อือฮึ อะฮะ อืม อ๋อ เอ๊ะคุคุ
มันเป็นวิธีการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆจริงๆเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ยุ่งยากเลยอ่ะ
อ่าไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
ก็แค่แปะแต่เขาอยู่ที่ว่าเขาจะเชื่อเราไหมเนาะ
ค่ะ แต่ อ่าใช่ใช่แล้วก็ครูแอนเนี่ยจะออกกำลังกายนะวันหนึ่งนะประมาณนะไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงคือจะตื่นตีห้า
อืม
แล้วจะวิ่งบ้างเดินบ้าง
อืม
อ่าเนี่ยจะวิ่งบ้างเดินบ้างทุกวันครูแอนจะออกกำลังกายซึ่งบางคนก็บอกอายุหกสิบหกแล้วทำไมจะต้องมานั่งวิ่ง
อืม
อืม
อ๋อในเมื่อร่างกายเรา firm ร่างกายเราทำได้อ่ะ
อืม
ใช่ไหม อ่าเราก็ต้องต้องทำใช่ไหมเรา
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
ทำได้เราก็ต้องทำ
ค่ะ
ใช่
ไอ้คนที่เขาทำไม่ได้คือเขาวิ่งไม่ได้เขาปวดเข่าปวดขาแต่เรา
โอ้โฮ
ใช่
เข่าขาเราไม่มีปัญหา
ใช่ใช่
อื
อ่าใช่ไหมคะ
ม ไอ้ตัว X สามเก้า นี่ตอบโจทย์พี่แอ๊ะเลยเนาะ ครูแอ๊ะเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องฉีด
ไม่ต้องกินไม่ต้องอมไม่ต้องดมไม่ต้องทาไม่ต้องฉีดค่ะแปะอย่างเดียวแพทอ่าแพทอย่าง
อา ค่ะ อา
แผ่นอย่าง
เดียวค่ะ
ค่ะ
เดียว
ค่ะ
อ่า
เออ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ดีค่ะ